ห้าข้อที่เจ้าหนี้ทำไม่ได้นะครับคลิปที่แล้วเนี่ยผมลงเรื่องที่เจ้าหนี้ทำได้ไปนะมาคลิปนี้มาฟังเรื่องที่เจ้าหนี้ทำไม่ได้กันบ้างนะครับประการแรกนะครับเจ้าหนี้ทำไม่ได้นะครับนั่นก็คือการประจานลูกหนี้นะการโพสต์บัตรประชาชนลูกหนี้เนี่ยเป็นเรื่องการผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับส่วนเรื่องการโพสต์ประจานอื่นๆนะเช่นไปโพสต์ว่าโกงโพสต์ว่าสันดานเสียนิสัยเป็นคนเลวอะไรแบบนี้เนี่ยผิดหมิ่นประมาทโดยการโฆษณานะโทษจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สองแสน นะครับวิธีการที่จะป้องกันท่านไม่ให้โดนนะก็หาหมิ่นประมาทอะไรพวกนี้เนี่ยนะครับไอ้บัตรประชาชนเนี่ยอย่าไปโพสต์นะฮะโดนแน่นอนนะครับส่วนเรื่องหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาเนี่ยแค่แท็กชื่อลูกหนี้พอนะหรือแท็กชื่อแล้วบอกว่าติดต่อกลับมาหาหน่อยนะครับหรือแม้แต่การโพสต์ทวงหนี้ตรงๆเนี่ยถ้าท่านไม่ใช่เจ้าหนี้นอกระบบเนี่ยก็สามารถโพสต์ได้นะครับประการที่สองนะครับก็คือการข่มขู่ลูกหนี้เนี่ยนะครับ การข่มขู่ลูกหนี้ถามผมเนี่ยความผิดฐานข่มขู่เนี่ยโอเคว่ามันเป็นความผิดฐาน ระหุโทษนะครับก็คือเปรียบเทียบปรับในชั้นโรงพักได้แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าต่อให้โทษมันเบาไม่ได้หมายความว่ามันจะไม่ผิดนะครับมันก็ผิดเหมือนกันนะการที่จะไปข่มขู่ว่าจะเอาคนไปกระทืบจะเอาไปทำร้ายร่างกายหรือเดี๋ยวจะไปเก็บไปอุ้มเนี่ยนะครับอย่างนี้เนี่ยทำไม่ได้นะครับผมประการที่สามเนี่ยนะครับก็คือการไปทำร้ายร่างกายกับทางลูกหนี้นะถ้าหากว่าเป็นการทำร้ายร่างกายธรรมดากันเนี่ยมันก็โดนข้อหาทำร้ายร่างกายแล้วใช่ไหมครับแต่ถ้าเจ้าหนี้ไปใช้ความรุนแรงใช้การทำร้ายร่างกายเนี่ยโทษมันก็สูงขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นไม่แนะนำนะครับเป็นข้อห้ามนะครับทำไม่ได้นะครับประการที่สี่นะครับไปยึดข้าวของของลูกหนี้นะฮะถ้าเขาไม่ได้ส่งมอบให้กับทางคุณเองคุณไปยึดของเขามาเลยเนี่ยโดยที่คุณยังไม่ได้ฟ้องศาลยังไม่ผ่านการบังคับคดีเนี่ยนะครับอันนี้ทำไม่ได้นะครับ ทำไม่ได้นะเดี๋ยวเจ้าหนี้จะโดนข้อหาลักทรัพย์นะถ้าไปกันหลายคนเนี่ยอาจจะโดนชิงทรัพย์ปล้นทรัพย์ได้นะครับผมประการที่ห้านะฮะก็คือการบุกรุกเข้าบ้านของทางลูกหนี้อันนี้ก็มีโทษทางอาญาเหมือนกันนะฮะ ถ้า ลูกหนี้แจ้งความมาคุณไปบุกเข้าบ้านเขาลูกหนี้แจ้งความมาเขาก็มีสิทธิ์เอาเรื่องเอาผิดคุณได้นะครับทางที่ดีเนี่ยนะครับถ้าจะไปทวงหนี้ที่บ้านเขานะผมก็พูดไปในคลิปที่แล้วนะว่าให้ไปที่บ้านได้แต่ว่าให้บุกเข้าไปเนี่ยทำไม่ได้ต้องให้ลูกหนี้เชิญเข้าบ้านก่อนนะครับเทคนิคก็คือคุณก็ควรจะต้องบอกลูกหนี้ว่าขอเข้าไปคุยได้ไหมถ้าเขาอนุญาตเนี่ยนะครับอันนี้ก็ไม่ผิดฐานบุกรุกแล้วนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับทางเจ้าหนี้ทุกคนด้วยนะครับผมถ้าเห็นว่าคลิปของทางทนายเจมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดทุกสาระดีๆครับสวัสดีครับ